โอ้โห ไม่ได้เก็บสิเติม โอเคครับผมไอตาลุงมันต้องยิ้มแบบนี้อยู่แล้วเพื่อตัวละครสีรุ้งครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านเติมเกม Elasticshop ที่มีเกมมากมายให้เลือกเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Seven Knights Honkai Star Rail หรือดาบพิฆาตอสูรและอื่นๆอีกมากมาย ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สะดวกปลอดภัย แถมบริการดี 24 ชั่วโมง สามารถทักไปที่ Facebook หรือแอดไลน์ @elasticshop อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ กดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปของเราได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover M กับผม NT Channel นะฮะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็ตามหน้าปกคลิปเลยละกันนะครับผมมาตามล่าหาตัวละครโลตัสหรือมาร์ทก็ได้ 1 ตัวละครนะเราขอแค่ตัวเดียวพอนะครับผมเพื่อจะได้ในการสุ่มการันตีเนี่ยจะได้เลือกถูกนะทุกคนนะ ซึ่งณตอนนี้นะครับผมเรามีเพชรอยู่ประมาณไม่กี่พันหรอก 3,000 แล้วก็ตั๋วสุ่มอีก20 ใบนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เราเลยทำการนะครับผมเติมเงินนะครับผมแล้วก็ได้ตั๋วสุ่มเอ้ยแป๊บนึงนะกายหงิดเหรอเฮ้ยใช่หรือเปล่าตัวจริงหรือตัวปลอม <laughs> โอ้น่าจะตัวปลอมมาเวล4เนี่ยอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันน่าจะตัวปลอมปะเออดูจากทรงกายหงิดน่าจะใช้ชื่อตัวเองไม่ได้ปะ ดูจากทรงแล้วนะฮะโอเค ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยเราทุยมันจะโอ้ยเมื่อกี้เจอชื่อกายหงิดทีลืมเลยนะครับผมว่าจะพูดอะไรโอเคผมซึ่งการเติมเงินเนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้มานะผมสำหรับคิตตันนะครับผมสำหรับแบบว่า limited นะครับผมซึ่งคิตตันตรงนี้นะครับผมจะได้จากการเติมเงินอย่างเดียวเท่านั้นนะจ๊ะและรวมถึงนะครับผมถ้าเราเก็บครบ 800เนี่ยผมจะเป็นการสุ่มตู้นี้ได้ ซึ่งตู้นี้จะการันตี SSR เลยนะครับผมซึ่งเนี่ยผมภาวนานะครับผมขอได้สักตัวโลตัสนะครับผมหรือไม่ก็มาร์ทก็ได้ทุกคนขอแค่นั้นพอจริงๆนะเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมสับตรงนี้ และรวมถึงถ้าไม่ได้จริงๆนะครับเราก็จะมาสุ่มตู้นะครับเพื่อจะได้หวังนะครับผมสำหรับตัวละครต่างๆ นั่นเองนะครับผมมาซึ่งเราขออนุญาตพูดก่อนละกันนะครับผมเราอาจจะทำคลิปสุ่มนะครับน่าจะคลิปเดียวนะครับผมในการที่รอซีซั่นใหม่นะครับเพราะว่าซีซั่นแรกนะครับผมเราได้ทั้งยามิ แล้วก็ได้ทั้งตัวละครมิโมซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งถามว่าเราเก็บเพชรไว้ทำไมนะครับก็ตัวละครซีซั่นที่2นะครับสำหรับตัวละคร limited นะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นตัวอีกตัวละครหนึ่งที่จะติด meta ยาวๆเลยก็ว่าได้นะครับตัวละครตัวนั้นก็คือโนเอลนั่นแหละนะครับผมสายสีแดงนะซึ่งเดี๋ยวอยากดู skill เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาจัดทำให้กันแน่นอน ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยผมจะเก่งมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็น damage หมู่ไงเก่งทั้ง PVP แล้วก็ PVE เลยนะครับรวมถึงตัวละครที่จะแถมมาด้วยก็จะมียูโน่นะครับแล้วก็ตัวละครที่มันรักน้องมากๆเลยผมจำชื่อมันไม่ได้นะทุกคนนะซึ่งไอ้2ตัวที่ห้อยมาก็เป็นตัวละครที่พอใช้ได้เลยนะกันนะครับผมเลยทำให้ผมอาจจะเก็บเพชรรอไอ้ซีซั่น2ด้วยนะครับผมเพราะว่าชอบตัวละครโนเอลเป็นพิเศษเนาะมันใส่ชุดว่ายน้ำด้วยนะครับโอเค นอกประเด็นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มดูซิว่าจะได้หรือเปล่าสับโลตัสแล้วก็มาร์ทนะครับไม่คาดหวังอะไรมากมายครับผมขอแค่2ตัวละครพอ มากดไปเลยครับผม800นะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่านานมากๆในการเก็บนะครับผมโอ้โหไม่ได้เก็บสิเติมโอเคครับผมไอตาลุงมันต้องยิ้มแบบนี้อยู่แล้วเพื่อตัวละครสีรุ้งครับผมว่าแต่ได้สีฟ้าน้อยจังวะมาขอดีๆครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ตกใจแม่งนึกว่าได้มาเลย ขอแบบตัวละครที่ยังไม่มีนะ SSR เนี่ยแม่งเดี๋ยวเซอร์ไพรส์แม่งเฮ้ยจะแสดงโอเคเลยครับผมซิลว่าโอ้โห เอ้ย เป็นเอาตรงนะเป็นตัวละครที่ไม่อยากได้ที่สุดแล้วครับทุกคนสับโนเซลนะฮะ <laughs> มันรีได้ไหมไม่อยากได้โอ้โห เป็นตัวละคร debuffer นะครับผมแต่สำหรับผมมาโลตัสเก่งที่สุดแล้วเว้ย โอ้โหเติมมาตั้งนานแม่งได้ตัวหาเลยเนี่ยโอเคผมเรามาสุ่มกันต่อเลยละกันนะครับผมซึ่งจะสุ่มตู้นี้แหละนะครับผมต่อให้ตามหาโลตัสก็เถอะนะครับผมจะสุ่มตู้นี้นะฮะซึ่ง rate drop มันก็ยังมีอยู่นะครับผมแต่ก็จะน้อยกว่าตัวละครตัวอื่นนะครับผมมาสุ่มไปเลยครับ โอ้โห ขอให้มีลุงตาลุงก่อนตาลุงทำไงปึ๊บโอ้โหตาลุงเงียบกริบ <laughs> ตาลุงเงียบกริบครับผมข้ามไปเลย ข้ามไปเลยจ้าโอเค skip ไปเลยนะครับผมโอ้โหโอ้ยได้ตัวละครข้ามเวลามาถือว่าโอเคอยู่นะครับผมในพวก arena นะครับผมมาสุ่มอีกสักรอบไปอีก10ใบ มาตาลุงยิ้มหน่อย ตาลุงกระชากยิ้มหน่อยปึ๊บ หน้านิ่งใส่ซะด้วยโอเคครับผมเกลือแบบเต็มรูปแบบจริงๆว่ะ โอ้โห skip ไปเลยจ้าโอ้โห แม่งเอ่ย ขอแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมเพื่ออะไรนะฮะก็เพื่อไอ้นี่เลยนะครับผม โอ้ยอยากได้อยากได้อยากโดนไปเลยครับผมอีก720เพื่อทำการซื้อตั๋วสุ่มไปกดไปเลยครับ มา ได้หรือเปล่าขอลุงสักทีก่อนก่อนปิดคลิป เอ้ยมาแล้วสีรุ้งมาแล้วทุกคนโอ้โหตกใจนานมากยังไม่ชินยังไม่ชินกับหน้ามันโอเคครับ skip ไปเลยครับเพื่อดูอะ โอ้โห ทุกคน โอ้ย คือการ์ดตัวละครมิโมซ่าเนี่ยโคตรดีครับผมซึ่ง skill มันยืดเวลา buff ได้ทุกคนซึ่งถามว่าทำไมผมไม่ดีใจนะฮะคือมีแล้วทุกคน oh my god โอ้โหไอ้บ้าให้อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ยดูดิคือใส่อยู่แล้วนะทุกคนนะ โอ้โหโคตรเสียดาย เติมไปคือไร้ค่ามากๆครับทุกคนก็น่าจะต้องไปลุ้นต่อแล้วกันนะครับผมในคลิปหน้าหรือเปล่าแต่มีอีก 1,200 ไปกดไปเลยครับไหนๆก็มาแล้วไปให้สุดครับ ไปให้สุด skip ไปเลยครับแบบไม่ต้องลุ้นโอเคครับไม่ต้องลุ้นจริงๆโอ้โหข้ามไปเลยจ้าไม่ต้องหวังครับผมไม่ต้องหวัง ได้ No LSR มานะครับผมโอ้โห ซึ่งในการที่เราเติมเงินไปนะครับผมสับในเติมช่วงแรกนะครับผมมันก็จะมีของรางวัลด้วยนะฮะซึ่งของรางวัลเอ้ยเรารับเพชรก่อนเอ้ยเดี๋ยวได้สุ่มต่อทุกคนได้สุ่มต่อมาเดี๋ยวสุ่มต่อเดี๋ยวเราทำการสุ่มต่อนี่ครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับการเติมเงินนะฮะมันจะเก็บเป็นแต้มโทเค็นนะครับซึ่งเซิร์ฟอื่นไม่มีนะครับน่าจะมีแต่เซิร์ฟไทยหรือเปล่า <laughs> นี่เลยนะครับผมถึงเราเก็บมาเยอะๆนะครับผมก็ยิ่งได้ของดีขึ้นเท่านั้นแหละนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะโอเค ไปสุ่มต่อครับทุกคนยังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ครับ มันต้องขอได้ขอโดนเหรอวะ ไปครับผม480ในการซื้อตั๋วสุ่ม ซึ่งตรงนี้มันอาจจะได้ตัวละครมาร์ทกับโลตัสยากหน่อยนะครับถ้าใครอยากได้จริงๆไปสุ่มตู้แยกอีกนอกรูปดีกว่าไม่งั้นนะครับผมจะหวังตรงนี้ก็ยากพอสมควรนะครับผมเพราะว่านี่เป็นตู้เพิ่ม rate ด้วยนะฮะ เราก็สุ่มแบบว่าน้ำจิ้มไปอย่างนั้นแหละ เนี่ยเราก็ต้องหามันให้ได้ครับทุกคนไม่สนแรงนั้นโอเคผมได้วาเนสซ่ามานะครับซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็ยังไม่ได้เลือกในการที่การันตีเลยนะครับผมนี่ครับผมมีโลตัสเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งเราก็ภาวนานะครับผมให้ได้โลตัสหรือไม่ก็มาร์ทมาสักตัวก่อนนะกันจะได้เลือกตรงนี้ถูกนะครับไม่งั้นเหมือนผมมาเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมานะครับผมเลือกมาร์ทมาปุ๊บแล้วพอไปสุ่มได้มาร์ทมาโอ้โหกุมขมับเลยทุกคนโอเคผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละนะครับผมว่าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคุณทับเดี่ยวมากๆเลยละกันนะครับซึ่งน่าจะเก็บเพชรยาวๆแล้วนะทุกคนนะน่าจะไม่สุ่มละโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ ขออีกสักทีก่อนที่จะไปละกันนะฮะไป10ใบของข้ามาไอตาลุงฉันจะไม่ดูแกเพราะฉันยังไม่อยากลุ้นปึ๊บโอเคครับทุกคนประมาณนี้เลยนะจ๊ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.